สวัสดีครับ ผมน้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้ผมจะพาไปชมทุ่งนาอันแสนสวย ไปเลยครับ ไปชมกันเลย บรรยากาศทุ่งนาตอนนี้ครับ สวยมากเลย ข้าวเหลืองมากเลย น่าจะใกล้จะเกี่ยวแล้ว ฝั่งนี้ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มี สวย ข้าวสวยมาก น่าจะยาวไปถึงนู่น ตอนเช้ากับตอนเย็นนะบรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ ประมาณ 50 ไร่มั้ง อันนี้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ นาพี่ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ ข้าวสวยหนามาก บรรยากาศเหมือนบ้านนอกเราเลย อันนั้นทางนู้นแหลมฉบังครับ ท่าเรือแหลมฉบัง แต่ตรงเนี้ย สวยมากเลยข้าว มีเถียงนาด้วย